ใส่เบ็ดป่อมหรือเบ็ดทุ่นลอยตอนที่ 3 เบ็ดที่บ่ต้องมีคัน พกพาง่าย อันน้อย น้ำหนักเบาครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องรักษ์อีสาน จากคลิปที่แล้วเฮาได้ยามเบ็ดไปรอบหนึ่งแล้ว นี่จะเป็นรอบสุดท้ายครับ รอบนี้สิเก็บกู้เบ็ดกลับนำ การเก็บกู้เบ็ดก็บ่ยากครับ ม้วนๆ เชือกใส่โฟม แล้วก็เอาเบ็ดเกาะไว้ ตอนนี้เวลาในคลิปที่เฮายามรอบ 2 คือเวลาบ่าย 2 ครับ รอบนี้เฮาสิใช้เวลาโดนที่สุดครับ เพราะว่าต้องกู้เบ็ดกลับนำ เวลาใส่ ใส่วืดเดียวครับ บ่โดน แต่เวลาเก็บใช้เวลาเก็บโดนครับ การกินเบ็ดของปลาสิขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนำเด้อครับ ถ้ามื้อใดแดดๆ นี่ปลากินดีคัก บางครั้งติดเรียงกันสี่ห้าหลังก็มีครับ แต่ถ้ามื้อใดครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่ครับ ปลาสิมากินเบ็ดแทบสิบ่มีครับ ลักษณะของปลากระสูบเวลาติดเบ็ดสิดึงป่อมแฮงครับ ดึงแทบจะจมน้ำเลย ยามปลารอบที่ 2 นี่เฮาเริ่มได้ปลาตัวใหญ่ๆ ขึ้นแล้วครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งของปลาก่า เวลาปลาก่าติดเบ็ด ปลาก่าสิกลืนเบ็ดลึกครับ เวลาปลดปลดยาก จากคลิปแรกที่ได้บอกว่านี่เป็นการทดลองเบ็ดใหม่ไปนำ พ่อผมเพิ่นมักหลายครับ เบ็ดสับอัตโนมัติแบบนี้ เฮ็ดให้เฮาได้ปลาหลายขึ้นครับ เทียบกับคนในหมู่บ้านที่ออกมาหากินพร้อมกัน เหยื่อที่ใช้แบบเดียวกัน จำนวนเบ็ดไล่เลี่ยกัน แต่จำนวนปลาที่ได้ต่างกันหลายครับ พ่อผมถึงกับออกปากเลยว่าขอเบ็ดเพิ่มอีกจัก 100 ดวงแหน่ แต่ราคาเบ็ดอันนี้ราคาค่อนข้างสูงครับ หนึ่งซองสิบรรจุเบ็ดอยู่ 12 โตครับ ราคาต่อซองอยู่ที่ 60-70 บาทเลยครับ ตกโตละประมาณ 5 บาทครับ พี่น้องที่เบิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว ที่เคยใช้เบ็ดอันนี้ คอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าซื้อไปแล้วใช้ดีบ่ มีข้อดีข้อเสียแบบใด หลังนี้ติดเป็นปลาก่าใหญ่ครับ ปลาก่าเป็นปลาในวงศ์ตระกูลปลาหมอ บ่รู้ว่าทางบ้านอื่นเรียกคือบ้านผมบ่ บ้านผมเรียกปลาก่า ปลาที่ได้มื้อนี้มีแต่ขนาดเกือบฝ่ามือเลยครับ ขายได้ราคาดีแน่นอน เบ็ดอันใดดึงบ่ขึ้น เฮาก็ต้องเอามือลงไปจกเอาครับ เพราะว่าถ้าดึงแฮงหลายปลาก็สิหลุดครับ หมายที่เฮามาใส่เบ็ดตรงนี้ บ่ได้มีแค่เฮาครับมาใส่เบ็ด มีชาวบ้านมาใส่หลาย มีทั้งมาซิดเบ็ดเหยื่อกุ้ง มาใส่เบ็ดปลาชะโด หรือคนมาถ่ายคลิปรีวิวก็มีครับ พื้นที่หนองขนาด 2,000 กว่าไร่ ก็เลยเฮ็ดให้มีปลาหลากหลายชนิดครับ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชน้ำหลายชนิดครับ เป็นแหล่งอาหารชั้นดี ปลาอยู่ได้ คนก็อยู่ได้ครับ หลังจากที่เฮายามเบ็ดเสร็จแล้ว ก็เก็บปลาใส่กระติกครับ เพื่อสิได้เอาปลาขึ้นฝั่งไปขายครับ นี่คือปลารอบที่ 2 ของเฮาครับ ที่เฮาได้ยามมา ถือว่าได้หลายกว่ารอบแรกอยู่ครับ รวมๆ แล้วผลงานมื้อนี้อยู่ที่ประมาณ 4 โลครับ ปลาเต็มกระติกเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้มีลูกค้ามาถ่าซื้อปลาถึงหน้าบ้านเลยครับ ถ้าให้ลูกค้าคัดปลาเอง เฮาสิขายอยู่ที่โลละ 100 ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ เดี๋ยวสิมีเทคนิคในการทำมาหากินดีๆ มานำเสนอตลอดครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ